สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บนช่องของผม Thai Yai Biker นะฮะ วันนี้ผมก็ได้มี M Slash นะฮะ จะพาทุกคน ไปยังจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ จากแม่ฮ่องสอนไปเชียงใหม่นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จากแม่ฮ่องสอนนี่จะ ไปเชียงใหม่จะ กี่กิโลนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้เซตค่าไว้ที่0กิโลนะฮะ ตอนนี้เป็น 9:20 น.เนาะเราจะไปถึง เชียงใหม่กี่โมง ใช้เวลาเดินทางประมาณกี่ชั่วโมง แล้วกี่โลนะฮะ ตอนนี้ เราอยู่กันในใจกลางเมืองแม่ฮ่องสอนเลยนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ โรงแรมเนาะ ตอนนี้อันนี้มันเป็นโรงแรมที่หน้าตลาดแม่ฮ่องสอนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเค let's go ขึ้นกุญแจห้องนะครับ ครับผม โอกาสหน้ามาใหม่ครับ <laughs> ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อันนี้แฟนผมยังไม่รู้เลยนะฮะว่าผมแอบทำช่อง YouTube ใหม่นะฮะ ไป ขึ้น กลับบ้านแล้วเนอะ นี่ โอ้ยกลับแล้ว ชิ่งชิ่ง บ๊ายบายแม่ฮ่องสอนเดี๋ยวกลับมาใหม่เด้อ ยัง ส้มนี่มันต้อง หน้า อะไรนะ ปีใหม่ Thai Yai อ่ะ ใช่ เดี๋ยว ไปตรงไป หมู่บ้านหลุกข้าวหลาม หยุดเดี๋ยวพักแป๊บนึง
ก็นี่ไงพี่เอจะได้มาถ่ายรูปเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ โอ้ย ตอนนี้ก็เรามาถึงที่หมู่บ้าน ลุกขลามแล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราแวะพักสักหน่อยนะฮะ นี่นะฮะที่เราเอามานี่เป็น M slash นี่เลยนะครับ ตอนนี้ เลขไมล์ ประมาณ กี่กิโลละ51กิโลแล้วนะฮะ ตอนนี้ 10:29 น.นะฮะมาถึงที่ หมู่บ้านลุกขลามเลยนะฮะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราแวะ ถ่ายรูปสักนิดนึงเนาะแล้วก็ชมทิวทัศน์ไปด้วย เดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อนะฮะ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็จะออกเดินทางอีกแล้วนะครับ อ่ะขึ้น ตอนนี้ 51 กิโลเมตรนะฮะ หมู่บ้านลุกข้าวหลามนะฮะ ไปต่อ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ จุดชมวิวนะฮะ กิ่วลมนะฮะ ตอนนี้ก็ปาเลขไมล์ไป 85 กิโลเมตรนะฮะ จากแม่ฮ่องสอนมานะฮะ ตอนนี้เป็น เวลา 11:20 น.นะฮะ เดี๋ยวเราพักรถกันสักแป๊บเนาะ จริงๆแล้วไอ้นี่มันไม่ร้อนหรอกฮะ เพราะว่ามันเป็น เครื่องมันมีหม้อน้ำเนาะ เดี๋ยวเราพักกันสักแป๊บ หากินอะไรกันกินแป๊บหนึ่ง เมื่อยเมื่อย
ถ้าวันนี้ถ้าพาเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูหมวกกัน
หืม
ไปดูหมวกกันน็อกไว้ดีกว่า
หืม
ถ้าพานะ
หืม
คราวหน้านี้ต้องเปลี่ยนนะไม่ได้
ไป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงที่ปลายนะฮะ ปาไป เมตรสิบ ไม่ใช่เมตรสิบ110 กิโลเมตรแล้วนะฮะตอนนี้ เที่ยง3 นาทีนะฮะ เดี๋ยว เราเข้าไปกินอเมซอนแป๊บหนึ่งเนาะ แล้วเราเดินทางกันต่อ ตอนนี้เป็นเวลา 12:45 น.นะฮะเราได้ออกจากเมืองปายนะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ ว่าเป็นยังไงบ้างก็นี่ก็ เชียงใหม่ลงไป โอเคนะฮะตอนนี้ เราก็ได้วิ่งมาถึงที่ โอเคมัสนะฮะตรงนี้ ปาไป163 กิโลเมตรนะฮะตอนนี้เป็นบ่าย 2:08 น.เรากำลังจะออกจากที่นี่ไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกเนาะว่าจะถึง เชียงใหม่กี่โมง โอเค let's go.
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ ตำบลป่าเป้นะฮะ ป่าแป๋นะฮะ ตอนนี้ก็ปาไป 186 กิโลเมตรนะฮะ แล้วก็ตอนนี้บ่าย 2 โมง 37 นาทีนะฮะ บ่าย 2 37 นาทีนะฮะ เดี๋ยวพักรถสักแป๊บนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีก โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางไปอีกนะครับ ตอนนี้ บ่าย 2 52 นาทีนะฮะ Let's go.
แดดร้อนนี่นะง่วงนอนหน่ะเนาะ ง่วงนอนเหรอครับ
โอเคนะฮะ ตอนนี้จากแม่ฮ่องสอนมานะฮะ 245 กิโลเมตร พอดีพอดีเลยนะฮะ จุดศูนย์ด้วย แล้วก็มาถึงที่นี่ก็ 4 นาฬิกา 1 นาที เกือบ 4 นาฬิกาเป๊ะเลยนะฮะ มาพักตั้งหลายที่นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะฮะ บ๊ายบาย